ครับตอนนี้กำลัง ต่ออยู่ครับ
ครับครับพี่ ครับได้พี่
ต่อ เออ ครับ อ๋ออะไรพร้อม ครับกำลัง ดำเนินการต่อยกครับผม อ่านครปฐม นี่แม่ มันเป็นมะปรางมันตั้งแต่ลูกเขียวๆอ่ะ
หวานเจี๊ยบเลย
ครับมันเป็นพัน พันมันครับ ครับ หวานเก็บไปเลยเก็บกินเลยนะย้อยๆเนี่ยตำๆนี่ก็ได้
จากบ้านผมเนี่ย
ฮะ
สี่ร้อยยี่สิบกิโล
ครับสี่
ออกมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอ่ะ
สี่ร้อยกิโล ครับ
ขับหายากเลยเหนื่อยเลย
อ๋อ อ๋อพี่มานี่เนาะเส้นนี้เนาะมาจากพิโลกใช่ไหม
ฮะไม่ใช่นี่ผมมาจากบึงกาฬจ้ะพี่
ไม่ใช่ อ๋อบึงการ
บึงกาฬ
บึงการอ๋อ บึงการพี่วิ่งเส้นนู้นมานู่น
ผมมารับจ้างลากให้ไอ้คนอยู่พิษณุโลกเนี่ย
อ๋อนึกว่านี่ถ้าวิ่งเส้นนี้ก็ได้เหมือนกันนะพี่
โอ้เรียกผมไปสี่พัน เจอ เติมมันมาสองพันพอดีเลย
พอดีเลยแหละ
ไปกลับพอดีเลย
ครับ เก็บเต็มถุงเลยลูกมาไกล
เจ๊
ปีนต้นนะเอาปีนบันไดแล้วน่ะ
ชื่อดาบคมค่ะนี่
ดับคมหนองบัว ครับชื่อ
นี่เหรอ
ครับชื่อผมเองครับ
รถคันนี้ชื่อพี่ป่ะ
ชื่อผมเองครับผม
ได้พี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ได้ ขอทักทายนิดนึง
ครับตายไปเลยครับ
โอเคครับพี่
ครับผม
เรียบร้อย
ครับ
เดี๋ยว พี่ยืนนะเราจะ
อ่าเดี๋ยวพี่ถ่ายกันเนาะ
บอก ถ่ายรูปไว้เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ครับ ปิดได้เลยไหมฝาโปร่งเนาะ
ติดได้เลยพี่
ปิดเลยเนาะ เนี่ยเปลี่ยนมาใหม่ มอนงมอน้ำเกียร์เกยยกใหม่หมดพี่ไปบิ้วอีกหน่อยโอ้โหแจ๋วเลย
ครับพี่ เจ้าเลย
ครับ
เอ๊ะไอ้รูปรอถ่ายรูปไว้พี่นาหน่อยพรีเซนเตอร์
ครับ อ่ะถือก็
ไว้นู้นนู้น
ครับอ่าโชว์บัตรด้วยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคครับ
ครับผม
พี่เดี๋ยวผมโอนตังค์ให้พี่นะ หมื่นห้านะ
ครับผมหมื่นห้าโอนได้ใช่ไหมโอน
โอนได้พี่
เข้าหมายเลขเอิญอ่ะ โอนเข้าหมายเลขเอิญ
เข้าเอิญเออมันจะกด มันไม่มี
โอน พี่กดได้ไหมครับ
กดตังค์นะ
ครับหรือว่าต้องโอนอย่างเดียวครับ ลูกสาวก็เป็นพร้อมเพย์ด้วย
มันไปโรงเรียนด้วย
ไปโรงเรียนอีกต่างหาก
เหรอ
ครับ
ได้
แต่ถ้ากดมันตู้อยู่ใกล้ๆครับ
ไปไกลปะ
ไปประมาณสามโล
สามโล
ครับ
ตรงโป่งพี่
ตรงโป่งสามแยกโป่ง
เส้นวิ่งบนเส้นนี้เลยปะ
นี่นี่นี่เส้นนี้เลยครับเส้นนี้เลยครับ
ได้
ได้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 
ครับ
เดี๋ยวผม
กดก็ได้เดี๋ยวค่อยใส่เอสซารี่ตรงนี้
เดี๋ยวพี่ออกไปพร้อมผมเลย
ไปมอไซค์เนาะ
เดี๋ยวพี่ไปมอไซค์นั่งรถคันนี้ไปก็ได้เดี๋ยวผมลากออกไปแล้วก็ไปเจอที่นู่นแล้วก็
อ่าอ่า
ไปไปด้วยกันเลยแล้วก็ไปจ่ายตังค์
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปมอไซค์แล้วเดี๋ยวพี่ กดตังค์ให้เสร็จปุ๊บพี่ก็ไปต่อ
อ่าผมออกเลย
แล้วผมก็กลับมอไซค์ก็ได้เนาะ
ครับผม
โอเค สภาพโอเคเนาะ
สภาพไป
ครับ
เสียงเครื่องลักลักลักเลย
ชาร์ปอะพี่ถ้า
ฮะ
ถ้าไปทำแล้วมัน มันก็ได้แหละครับแต่ว่า
ใครใครนั้นนะ โอ้ยส่วนมากเขาไม่ซ่อมแล้วพี่ถ้าเกิด
ไม่ซ่อมแล้วเนาะขายซากขายอะไรกันไปเลย
อาการแบบนี้ ขายอะไรเลย
ครับ
เขาไม่เขาไม่คุ้ม
ก็ ไม่คุ้มอะ อันนี้ถ้าจะไปยกเครื่องแถวเซียงกงมันก็ได้อยู่นะ
ฮะ
ยกเครื่องแถวเซียงกงอ่ะ
แพง
แพงอีกอะเนาะ หมื่นสองหมื่นนู่นละมั้ง
ฮะ
ได้ไหมหรือว่า
เครื่องอะ
เครื่อง
เครื่องฝาข้าวตัวนี้ตัวประมาณ จะอยู่ สองหมื่นมั้ง
สองหมื่นเนาะค่าติดตั้งอีกอะไรอีกเนาะ
ใช่พี่ แค่เบอร์สตาร์ทให้มันในตรงวะ
ครับอ่าโอเคครับจบการสนทนาแค่นี้ อาจจะไปลงพรีเซนเตอร์